กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและสปอยเนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับวันนี้เนี่ยใน SmackDown เรื่องที่น่าสนใจก็จะมีเรื่องราวการชิงแชมป์ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Women Tag Team Champion นะครับระหว่าง Damage Control จะป้องกันแชมป์กับ Raquel Rodriguez แล้วก็ Shotzi นะครับการเผชิญหน้ากันของสัตว์ประหลาดอย่างบรอนสโตแมนกับยักษ์สาสูง เจ็ด ฟุตอย่างโอโมสนะครับทั้งสองคนจะมาเผชิญหน้ากันหลังจากที่ท้าทายกันไปใน Raw เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็การปรากฏตัวของโลแกนพอลก่อนที่จะไปเจอกับโรมันเลนใน Crown Jewel นะครับวันนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยครับ วันนี้นะครับเริ่มมาด้วยคู่แรกเชมัสครับเจอกับโซโลซาคัวตัวแมตช์ออกมาโอเคนะครับมันดีตรงที่ว่าแมตช์นี้เนี่ยมันทำออกมาให้ง่ายมากๆเนื่องจากโซโลเองยังทำอะไรหลายๆอย่างได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับตัวแมตช์มันก็เลยเป็นแค่การทุบกันไปทุบกันมาใส่ท่ากันเป็นช็อตๆเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันก็แลกมาด้วยการปล้ำที่ลื่นไหลไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรนะครับแถมยังออกมาดีด้วยด้วย character ของเชมัสที่ออกมาแนวไล่ทุบไล่ตีไล่เตะเนี่ยก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ทำออกมาฉลาดแล้วก็ทำได้ดีนะครับตอนจบหลังจากที่เชมัสลงไปอัด The Bloodline ด้านล่างนะครับโซโลซาคัวเนี่ยก็ฉวยโอกาสใส่ Spinning Solo กดนับสามเอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับ The Bloodline เนี่ยเอาเก้าอี้มาฟาดแขนเชมัสกับบันไดเหล็ก ตัดภาพมาที่ Imperium นะครับเข้ามาหาเรื่องเรมิสริโอก่อนที่จะท้าเจอกันในคืนนี้ ตัดภาพมาที่เบไวเอตนะครับเบไวเอตบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันไม่ได้พูดอย่างที่ฉันอยากพูดแต่ไม่เป็นไรฉันจะพูดมาในตอนนี้แหละฉันใช้เวลาไปมากกับการแก้แค้นและความเจ็บปวดฉันรู้สึกว่าพวกนายเนี่ยจะช่วยฉันได้บ้างในตอนที่ฉันมีปัญหาปัญหาที่ฉันไม่อยากให้ใครเห็น แต่บางครั้งความโกรธก็พาเราไปยังที่ต่างๆที่เราไม่สมควรจะไปด้วยเหตุผลอะไรก็ตามฉันได้รับบางอย่างที่หลายๆคนเนี่ยไม่เคยได้ บางครั้งฉันอยากให้พวกนายหยุดเรียกชื่อฉันด้วยซ้ำหยุดพูดถึงฉัน แต่ฉันดีใจมากที่ฉันไม่ได้ทำอย่างนั้นเพราะว่าฉันเนี่ยต้องการมันจริงๆฉันต้องการพวกนายทุกคนพวกนายไม่เคยบังคับให้ฉันทำอะไรฉันดีใจที่มันเป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้ฉันเห็นแล้วฉันรู้ว่านายเป็นใครและพยายามจะทำอะไรแต่มันไม่สำเร็จหรอกเพราะสิ่งที่ฉันจะทำเนี่ยมันจะโหดร้ายกว่ามากและฉันจะไม่รู้สึกผิดกับอะไรทั้งนั้นฉันจะไปจัดการพวกมันที่คอยคิดจะจัดการฉัน ตัดภาพมาที่ The Bloodline นะครับกำลังฉลองชัยชนะเซมิเซนเนี่ยบอกว่านายทำได้ดีมากเลยโซโลนายมันยอดเยี่ยมตอนนี้เนี่ยนายไม่ได้แค่ส่งข้อความไปหาเชมัสแต่นายส่งข้อความหาทุกคนว่าอย่ามาแหยมกับ The Bloodline นายทำได้ยอดเยี่ยมมากเพราะฉะนั้นวันนี้งานของพวกเราจบลงแล้ว เจอูโซบอกว่าเดี๋ยวนะนายพูดบ้าอะไร วันนี้เนี่ยโลแกนพอลจะมาที่นี่นะ เพราะฉะนั้นเราควรจะไปดักรอกระทืบมันสิวะ เซมิเซนบอกว่าใจเย็นนะพวก ท่านหัวหน้าเผ่าโรมันเรนนะบอกไว้ว่าเราจะต้องไม่ทำอะไรเขาเด็ดขาด เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทำให้เสียเรื่องเลยดีกว่า เจอูโซบอกว่าใช่ใช่นายพูดถูก อย่าทำให้เสียเรื่อง แต่ฉันไม่เคยทำให้เสียเรื่องเว้ย คอยดูแล้วกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นในคืนนี้ ตัดภาพมาคู่สองนะครับลีฟมอร์แกนเจอกับซอนยาดิเวล ตัวแมตช์ออกมาโอเคนะครับ การปล้ำค่อนข้างที่จะหนักหน่วงและรุนแรงพอสมควร การโจมตีต่างๆเนี่ยทำได้ดีไม่แย่นะครับ แต่ตัวแมตช์จะเน้นไปที่ความโรคจิตของลีฟมอร์แกนซะมากกว่านะครับ เน้นช็อตให้จับภาพตอนที่ยิ้มตอนที่โพสท่าอะไรพวกนั้น รวมทั้งการปล้ำที่บ้าเลือดนะครับ จนไม่สนใจผลการปล้ำในช่วงหลัง ตอนจบเนี่ยลีฟมอร์แกนนะครับกระทืบซอนยาดิเวลข้างเวที จนกรรมการเนี่ยนับ สิบ double count out เสมอไปทั้งคู่นะครับ หลังจบแมตช์นะครับลีฟมอร์แกนเนี่ยทุ่มซอนยาดิเวลใส่กับกองเก้าอี้ ตัดภาพมาที่การเผชิญหน้ากันของบรอนสโตแมนแล้วก็โอโมสนะครับบรอนสโตแมนบอกว่าดูฉันสิ ดูฉันให้ดีๆ ฉันเนี่ยไม่ใช่คนที่ใครจะมาแหย่มได้ง่ายๆ ถ้าใครจะมาแหย่มกับฉันเนี่ยจะต้องโดนดี เพราะฉะนั้น เอ็ม วี พี นายที่มาปากดีใส่ฉันใน Raw เนี่ยโผล่หน้าออกมา เราจะได้รู้กันสักทีว่าสัตว์ประหลาดที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นยังไง เอ็ม วี พี เปิดตัวออกมานะครับ เอ็ม วี พี บอกว่าบรอน เรามาพูดให้เข้าใจกันสักหน่อย ก่อนอื่นเนี่ยไม่มีเหตุผลอะไรที่ฉันจะต้องเถียงว่านายคือสัตว์ประหลาดที่น่ากลัว ฉันแน่ใจว่านายใหญ่พอแข็งแกร่งพอบรอนสโตแมนคือที่สุด จนกระทั่งเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วที่นายได้เจอกับยักษ์สูงเจ็ดฟุตโอโมส นายที่นำเสนอว่าตัวเองเนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดและทุกๆคนก็เชื่อแบบนั้น แต่ฉันขอเตือนนายว่านายควรจะหลบทางให้โอโมส เพราะถ้านายเจอกับโอโมส นายจะกลายเป็นแค่คนธรรมดา บรอนสโตแมนบอกว่าฉันไม่ต้องการฟังอะไรจากนายอีก เพราะถ้าไอ้ยักษ์ของนายเนี่ยเจ๋งพอจะทำให้ฉันกลายเป็นคนธรรมดา ก็มาเจอกันหน่อยใน Crown Jewel เอ็ม วี พี บอกว่านี่นายท้าพวกเราอย่างนั้นเหรอ ได้เลยพวกเรารับคำท้าใน Crown Jewel นายเนี่ยจะได้คร่ำครวญอย่างเด็กน้อยเลยทีเดียว บรอนสโตแมนบอกว่าหุบปาก ฉันไม่ใช่พวกที่เอาแต่พูด ฉันชอบกระทืบมากกว่า แล้วพอเห็นว่าโอโมสไม่ได้อยู่กับนายแล้วเนี่ย ฉันว่าฉันจะจัดการนายตรงนี้ซะหน่อย เอ็ม วี พี บอกว่าใครว่าโอโมสไม่ได้อยู่กับฉัน โอโมสเปิดตัวออกมานะครับผลักบรอนสโตแมนกระเด็นออกไปก่อนที่ เอ็ม วี พี ครับจะลากโอโมสกลับไปหลังฉาก ตัดภาพมาที่การสัมภาษณ์ดรูแมคอินไทร์นะครับเรื่องที่เขาเนี่ยลอบทำร้ายคาเรนคอสเมื่อสัปดาห์ที่แล้วดรูแมคอินไทร์บอกว่าใน Extreme Rule เนี่ยคอสมันล้ำเส้นฉันเกินไปหน่อย สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันถูกเรียกตัวไปตักเตือน และตอนนี้ดรูแมคอินไทร์กับคาเรนคอสเนี่ยห้ามมีการกระทบกระทั่งกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันก็คือ เรื่องนี้จะต้องจบลงสักที เพราะฉะนั้นใน Crown Jewel มันจะเป็นการเจอกันระหว่างดรูแมคอินไทร์และคาเรนคอสในกรงเหล็ก ตัดภาพมาคู่ สาม นะครับ ชิงแชมป์ WWE Women Tag Team Champion Damage Control ครับ เจอกับ Raquel Rodriguez แล้วก็ชอตซี่ ตัวแมตช์โอเคนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยดูดีขึ้นมาก ความงงๆของแมตช์เนี่ยหายไปพอสมควรนะครับ การปล้ำเป็นการเป็นงานมากขึ้น การเข้าออกของแมตช์เนี่ยทำได้โอเค spot ต่างๆก็ทำได้ไม่แย่นะครับ คือบางช็อตถือว่าทำได้น่าสนใจเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่เห็นพัฒนาการของ Damage Control ได้เป็นอย่างดีนะครับ ตอนจบ อีโอสกายใส่ moonsault กดนับ สาม เอาชนะไป ตัดภาพมาที่เลกาโดเดลเฟทัสมานะครับซานโตสเอสโคบาบอกว่า พวกเรากำลังทำธุรกิจต่างๆ เพื่อให้พวกเราเนี่ยแข็งแกร่งยิ่งขึ้นและยิ่งใหญ่ขึ้น พวกเราจะยอดเยี่ยมไปด้วยกันกับหญิงสาวที่มากความสามารถเซเลนาเวกา เซเลนาเวกาบอกว่าซานโตสพูดถูกแล้ว ฉันสำเร็จทุกอย่างในสิ่งที่ฉันทำ พวกเราไม่ได้มีความกลัวหรืออะไรพวกนั้น และจะไม่มีใครมาหยุดพวกเราได้ ซานโตสเอสโคบาบอกว่า พวกเราคือพลังที่ไม่สามารถหยุดได้ ช่วงเวลาของพวกเราใน SmackDown ได้เริ่มขึ้นแล้ว ตัดภาพมาที่ฮิตโรที่กำลังดูการโม้ของเลกาโดเดลเฟทัสมาอยู่นะครับฮิตโรบอกว่า พวกมันกล้าโม้อย่างนี้ได้ยังไงนะ พวกมันมาลอบกัดพวกเรา พวกมันไม่กล้ามาสู้กับพวกเราตรงๆด้วยซ้ำ เลกาโดเนี่ยมันทำเก๋าเพราะว่าพวกมันมีพวกเยอะกว่า แต่ไม่เป็นไร เรามีแผนไว้รับมือแล้ว ตัดภาพมาคู่สี่นะครับเรมิซิโอเจอกับรูวิกไคเซอร์ ตัวแมตช์ถือว่าทำได้ดีครับ เรมิซิโอยังคงมาตรฐานของตัวเองได้ดี พอมาเจอกับคู่ต่อสู้ใหม่ๆเนี่ยมันก็มีจังหวะใหม่ๆ ให้เราได้ตื่นตาตื่นใจนะครับ ส่งผลให้ตัวแมตช์เนี่ยออกมาสนุกมากๆ คือมันออกมาดีกว่าตอนที่เจอกับ Judgment Day เป็นเดือนๆอ่ะนะครับ แถมตัวแมตช์เองก็ยังมีระยะเวลาที่ดีครับ และมีการโต้กลับที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย ตอนจบนะครับเรมิซิโอเนี่ยใส่ หกหนึ่งเก้า ตามด้วย splash กดนับ สาม เอาชนะไป ตัดภาพมาที่โลแกนพอลเปิดตัวออกมานะครับ โลแกนพอลบอกว่า ฉันรู้ว่ามีคนมากมายดูอยู่ที่บ้าน แต่ฉันอยากจะบอกที่นี่ว่ามันรู้สึกดีมากที่ได้กลับมาสู่โอไฮโอ แต่สำหรับพวกนายที่ดูอยู่ที่บ้าน ฉันรู้พวกนายเนี่ยดูถูกฉันมาตลอด และดูสิว่าตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหน ฉันเนี่ยโดนคำดูถูกมามากมาย แต่ฉันมีความมั่นใจในตัวเอง ฉันไม่ต้องการพอลเฮแมนมาพูดให้ฉัน ฉันไม่ต้องการชายสองคนที่ดูเหมือนคนคนเดียวมาคอยคุ้มกัน ฉันไม่ต้องการโซโลไอ้ลูกแง่และไม่ต้องการเพื่อนอย่างเซมิเซน แต่สิ่งที่ฉันต้องการคือการเป็นที่สุด ฉันเป็นรองในการสู้ครั้งนี้ก็จริง แต่ฉันไม่สนใจ พวกนายเนี่ยบอกว่าฉันจะก้าวขึ้นไปบนเวทีแล้วโดนกระทืบ แต่ถ้าฉันชนะล่ะ ถ้าฉันจัดการโรมันเรนอย่างหนัก ถ้าฉันจัดการเขาจนเขาต้องคลานกลับบ้านไปล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน Crown Jewel เจอูโซนะครับขึ้นมาอัดโลแกนพอล สักพักหนึ่งเนี่ยเซมิเซนก็เข้ามาห้ามเจอูโซนะครับ แต่ว่าเจไม่หยุด ก็เลยโดนโลแกนพอลต่อยจนสลบไปนะครับ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคนเหตุการณ์แรกครับเดอะบัตไลน์เอาเก้าอี้มาฟาดแขนเชมัสกับบันไดเหล็กจนได้รับบาดเจ็บนะครับเหตุการณ์ที่สองครับหลังจบแมตช์เนี่ยลิฟมอร์แกนทุ่มซอนยาดิเวลใส่กองเก้าอี้เหตุการณ์ที่สามนะครับดรูแมคอินไทร์เนี่ยจะเจอกับเคอร์เรนคอสใน Crown Jewel นะครับแบบกรงเหล็กเหตุการณ์ที่สี่นะครับรอนด้ารอซี่เนี่ย Open Challenge ในสัปดาห์หน้าเหตุการณ์ที่ห้าครับฮิตโรจะหาพวกมาเจอกับเลกาโดเดลเฟทัสมาและเหตุการณ์ที่หกนะครับเจอูโซเนี่ยขัดคำสั่งโรมันเลนเข้าไปอัดโลแกนพอลนะฮะแต่ว่าโดนอัดสวนกลับมา สรุปแมตช์กันหน่อยนะครับ คู่แรกครับเชมัสเจอกับโซโลสคัวโซโลสคัวเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สองลิฟมอร์แกนนะครับเจอกับซอนยาดิเวลคู่นี้เนี่ยเป็นการ double count out เสมอไปทั้งคู่นะครับ คู่ที่ สาม ครับ ชิงแชมป์ WWE Women Tag Team Champion Damage Control ครับ เจอกับ Raquel Rodriguez แล้วก็ Shotzi Damage Control เนี่ยสามารถเอาชนะและป้องกันแชมป์เอาไว้ได้นะครับ คู่ที่ สี่ เรเมสริโอเจอกับลูวิกไคเซอร์นะครับเรเมสริโอเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ตัวแมตช์โดยรวมของสัปดาห์นี้นะครับคือค่อนข้างโอเคเลยนะ แต่ละแมตช์เนี่ยมีการต่อสู้ที่น่าสนใจนะครับคือทำได้ดีไม่น่าเบื่อ โดยเฉพาะนะครับ Damage Control ที่ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยทำได้ดีจริงๆ แต่ต้องยกเครดิตให้กับ Raquel Rodriguez ครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ทำให้moment ต่างๆเนี่ยออกมาดี แต่ Damage Control เองก็ไม่ได้มีความงงๆ แบบในช่วงแรกที่เปิดตัวออกมานะครับ การปล้ำเนี่ยค่อนข้างลื่นไหล เข้าออกถูกจังหวะ เลือกใช้ท่าได้อย่างเหมาะสมนะครับ ก็หวังว่าในการปล้ำต่อไปเนี่ยจะทำได้ดีแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าเราพูดกันตามที่เห็นนะครับ การปล้ำในแมตช์นี้เนี่ยก็จะเป็นการปล้ำที่เป็นนักมวยปล้ำที่เคยปล้ำกันอย่างเข้ามือใน เอ็น เอ็กซ์ ที นั่นแหละนะครับ ไม่ใช่นักมวยปล้ำที่อยู่ในค่ายหลักมาโดยตลอด ซึ่งทางนี้เนี่ยปกติเวลาที่มีปัญหาเนี่ยคือการปล้ำกับนักมวยปล้ำที่อยู่ในค่ายหลักซะมากกว่า ก็ต้องมาดูกันว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ ในด้านของเนื้อเรื่องนะฮะก็ถือว่ามีทั้งสองส่วนนะ ส่วนหนึ่งก็ปูไปสู่ศึกใหญ่อย่าง Crown Jewel นะครับ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือการต่อบทแบบ character ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกัน ในด้านของ Crown Jewel เนี่ยก็จะเป็นการประกาศนะครับ อย่างกับบอนสโตแมนเจอกับโอโมสก็มีการท้ากันนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ไปเจอกันแบบดื้อๆนะครับ รวมทั้งดรูแมคอินไทร์แล้วก็แคเรนคอร์สที่เสริมกติกาพิเศษอย่างกรงเหล็กเข้าไป เพื่อให้ Crown Jewel เนี่ยมันน่าดูมากขึ้นนะครับ ก็เป็นการจบเนื้อเรื่องของทั้งสองคน ซึ่งมีเวลาอีก สอง สัปดาห์ครับ อาจจะมีการเสริมเนื้อเรื่องของคู่ไหนๆ หรือไม่ก็อาจจะเป็นการประกาศคู่อื่นๆ เพิ่มเติมมาก็เป็นไปได้ ก็ต้องมาดูกันสำหรับ Crown Jewel นะครับ ส่วนในด้านเนื้อเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันอย่างลีฟมอร์แกนนะครับที่เสียสติหลังจากเสียแชมป์ไป ในมุมหนึ่งผมก็มองว่าดีนะครับสำหรับการหาเนื้อเรื่องแล้วก็ต่อยอด character ไป แต่เรารู้สึกว่าทำไม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เนี่ยถึงต้องมีนักมวยปล้ำที่เสียสติมากมายขนาดนี้ คือตอนนี้เนี่ยแทบทุกคนนะฮะบทบาทจะต้องจบลงด้วยการเสียสติเสมอ ซึ่งบางคนมันก็ดีอย่างเซธโรลินนะครับ แต่ว่าสำหรับบางคนเนี่ยมันก็ไม่ได้น่าสนใจ เรามองว่าการเสียสติแบบหลอนๆของลีฟมอร์แกนเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคน คือถ้ามันเป็นแบบฉันไม่สนใจอะไรอีกต่อไป อัดแหลกไปเลยอย่างเดียว ผมว่าอันเนี้ยน่าสนใจก็จะเข้ากับ theme hardcore การใช้อาวุธนู่นนี่นั่น เสริมความโหดให้กับลิฟมอร์แกนที่มี character ดูน่ารักมาโดยตลอดนะครับ แต่พอเป็นแนวโรคจิตหลอนๆเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ แถมดูองค์รวมๆแล้วเนี่ยเหมือน Alexa Bliss สองจุดศูนย์ ด้วยซ้ำนะครับ หวังว่าในอนาคตเนี่ยลิฟมอร์แกนคงไม่ได้คุยกับตุ๊กตาหรือว่าถือออกมาเป็นเพื่อนอะไรแบบนั้นก็แล้วกัน อยากให้มี character ที่เด่นชัดแตกต่างจากคนอื่นๆ ไม่ใช่ว่าจับบทของคนนั้นมาโยนใส่คนนี้นะครับ แล้วก็ปูออกมาให้มันเป็นรูปแบบเดิมๆซ้ำๆกัน ส่วนในด้านของคนที่ได้แชมป์อย่างรอนด้า ราวซี่นะฮะ ก็คือตอนนี้เนี่ยเป็นการ turn heel แบบงงๆครับทุกคน เป็นการ turn heel แบบไม่มีเหตุผล ไม่มีแรงจูงใจ ไม่มีอะไรน่าสนใจด้วยซ้ำนะครับ คืออยู่ดีๆนางก็ด่าคนดูเฉยๆเลยจนคนดูแบบ เอ้า อะไรวะ ก่อนเป็นแชมป์เนี่ยก็ยังดูเป็น face ดีๆอยู่ ยังมีความใจสู้ต่อสู้แบบแมนๆอยู่เลย พอได้แชมป์ปุ๊บด่าคนดูปั๊บ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยรอนด้า ราวซี่ไม่ได้มีแววว่าจะเป็นคนเลวของสังคมนึกออกไหมครับ การทำแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้คนดูไม่รู้ว่าจะเชียร์นางยังไง จากตอนแรกที่เฮเฮอยู่ อ้าวอยู่ดีๆกูโดนด่า อ้าวต้องโห่แล้วเหรอ ยังไม่เห็นทำอะไรให้หน้าโห่เลย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นการ turn heel แบบฝืนๆซะอย่างนั้นนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่า wwe เนี่ยจะ turn รอนด้าให้เป็น heel อยู่แล้วนะครับ เนื่องจาก character ของนางเนี่ยคาราคาซังมานานครับ แต่ว่าในสายตาของเราเนี่ยก็คือคนดูชอบนางอยู่แล้วนะครับ เป็นผู้หญิงใจสู้บู๊ไม่เลือกหน้า คนดูก็เลยเชียร์ตลอดนะครับ ระหว่างการชิงแชมป์เป็นผู้ท้าชิงเนี่ย คนดูเชียร์รอนด้า ราวซี่มากพอสมควร ไม่เห็นมีเหตุผลอะไรที่จะต้อง turn heel เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยลิฟมอร์แกนที่กำลังบิวมาที่จะ turn ให้มาเป็น heel จ๋าๆเป็นตัวโรคจิตอีกตัวหนึ่งก็ดันมา turn heel ในเวลาเดียวกัน เราก็เลยแบบเอ้าทำไมทุกคนที่อยู่ในค่ายเนี่ยอยู่ดีๆก็เทไปเป็นตัวร้ายกันทั้งหมด ความ balance เนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนก็ต้องมานั่งดูกัน ในด้านของเลกาโดเดลเฟทัสมากับฮิตโรนะครับก็ถือว่าโอเคแหละ หลังจากที่ฮิตโรเนี่ยขึ้นมาอยู่ค่ายหลักเป็นเดือนๆแล้วนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่มีบทอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ในที่สุดเนี่ยก็จะมีบทกับเขาสักที แต่พอมีบทครับจำนวนคนก็ไม่ครบอีก ก็ยุ่งยากเข้าไปอีกนะครับเราคิดว่าคนที่น่าจะเข้ามาอยู่ในทีมของฮิตโรก็น่าจะเป็นพวกแมดแคปมอสริโคเช่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นพวกพระเอกที่เป็นตัวประกอบอะนะฮะแต่ถ้าถามผมผมรู้สึกว่าเลกาโดเนี่ยน่าผลักดันมากกว่าฮิตโรนะเพราะว่า character ของการเป็น heel ของเลกาโดเดลเฟทัสมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ การปล้ำค่อนข้างที่จะน่าสนใจ มีราศีของการเป็น Mexican gangster จริงๆอ่ะเหมือนกับว่าทุกอย่างมันกลมกล่อมอยู่ในรูปแบบของมันแล้วนะครับแต่ว่าฮิตโรเนี่ยนอกจากการแต่งตัวแล้วก็ท่าทางการเดินแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรสื่อออกมาให้น่าสนใจขนาดนั้น โดยเฉพาะสไตล์การปล้ำบนเวทีนะครับผมและในสัปดาห์นี้สำหรับเรื่องที่น่าสนใจที่สุดสำหรับผมนะครับก็คือการขัดคำสั่งของเจอูโซทุกคน เซมิเซนเนี่ยพยายามอธิบายอย่างชัดเจนนะครับว่าคำสั่งนี้เนี่ยไม่ได้มาจากเขาแต่ว่ามาจากโรมันเรนนะครับเจอูโซเนี่ยจะไม่สามารถขัดขืนได้อย่าขัดขืนท่านหัวหน้าเผ่าเป็นอันขาดแต่ว่าเจอูโซครับก็ยังไม่ยอมฟังแถมยังออกไปโดนอัดจนหงายท้องไปอีกการทำผลงานครั้งนี้นะฮะก็ถือว่าทำพลาดอย่างมากรวมทั้งสัปดาห์หน้าเองเนี่ยโรมันเรนก็จะกลับมาปรากฏตัวใน SmackDown อีกคิดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเรื่องของเจอูโซน่าจะเป็นประเด็นหลักใน SmackDown นะครับแรงกดดันมหาศาลเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนในสัปดาห์หน้าก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ SmackDown ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ